ยอดอวบๆเลยค่ะท่าน วันนี้ข้าน้อยนำเสนอ ต้นไม้บ่แม่นต้นไม้เด้อพี่น้อง เพราะเราเป็นพืชชนิดหนึ่งที่เพิ่นเอิ้นบ้านเฮาเอิ้นผักดอกคะน้า มักเอิ้นจั่งซั้นแต่มันบ่แม่น ดอกคะน้าเด้อพี่น้อง มันเป็น ต้นลับ ต้นลับนี่ ดอกมันนี่ มันสิมี เมล็ดพันธุ์เด้อพี่น้อง เมล็ดพันธุ์นี่เพิ่นสิเอาไป ผลิตเฮ็ดเป็น น้ำมันพืชนะพี่น้องเนี่ย เพิ่นนั่นคนสวีเดนเพิ่นบ่ค่อยนิยมกินกันเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าหยัง คือคลิปที่แล้วที่ข้าน้อยถ่ายให้เบิ่งน่ะพี่น้อง ถ่ายให้เบิ่ง เมื่อปีที่แล้ว ก็เคยเตือนอยู่เด้อพี่น้อง ว่า ผักตัวนี้เนี่ยมันกินได้อยู่แต่ มันสิเป็นแบบว่า มันสิมีสาร ชนิดหนึ่งเด้อพี่น้องเพิ่นห้าม เพิ่นก็ห้ามอยู่แหละห้ามบ่ให้กินเพิ่นก็เตือนเด้อพี่น้องเด้อ ที่กินแล้วกินหลายๆบริโภคหลายๆนี่ก็เป็นมะเร็งเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ย เป็นมะเร็งได้เด้อพี่น้อง ผู้ใดสิเอาไปกินนี่ก็ให้กินระวังเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าผู้ใด เด็ดไปแล้วหรือเอาไปกินน่ะก็ให้แช่น้ำก่อนเด้อพี่น้องแช่น้ำกับเกลือไว้ก่อน แช่ไว้จาก3 ชั่วโมงก็ได้ เนี่ยเพราะว่ามันสิคายสารมันออกมา ถ้าเฮาบ่เฮ็ดจั่งซั้นเวลาเฮาเฮ็ดกินเนี่ย มันสิติดคอเด้อพี่น้อง มันสิเป็นเหนียวๆเหมือนกับว่านั่นเป็นพวกแบบ ประเภทว่า คือน้ำมันนั่นแหละ น้ำมันมันติดคอเฮาน่ะพี่น้องเนี่ย เพราะว่าถ้าเฮาแช่น้ำเกลือก่อนแล้วก็เอามาลวกก่อนนิดหน่อยจั่งซี้ ค่อยผัดมันเด้อพี่น้อง แต่อย่าบริโภคกันหลาย ถ้าเป็นหยังมานี่พี่น้องเอ้ย มันยากเด้อ ความกินนี่ล่ะ มันฆ่ากันนะ งามงามเด้อพี่น้องนะ นี่ถ่ายข้างบ้านดอก ข้าน้อยก็บ่ได้ไปไสมื้อนี้ บ่ได้เฮ็ดงานมื้อนี้ มื้อนี้วันอาทิตย์ ก็เลยก็ให้พี่น้องเบิ่งนี่ล่ะ นี่ล่ะ บ้านเฮาบ่ทันได้มีเด้พี่น้องเอ้ย เมืองไทยบ่มีเด้อ บ่ทันได้เห็นเพิ่นปลูกกัน แต่ว่าอยู่นี่เพิ่นปลูกกันอยู่ เพราะเพิ่นเอาไปเฮ็ดผลิตน้ำมันพืชพี่น้อง อย่าสุพากันหลงกินเด้อพี่น้องเด้อ กินก็พอได้หายคิดฮอดบ้านนะพี่น้อง กินพอนิดๆหน่อยๆ แต่มันงามอยู่เนี่ย มันกำลังความเป็นดอกพี่น้องเนี่ย ปีนี้ก็สิเป็นดอก งามอีหลีว่ะ ยอดอวบๆเลยพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ น้อยก็ถ่ายให้เบิ่งล่ะพี่น้อง ว่าอยู่ข้างบ้านนี่พี่น้อง ถามว่ากินไหมก็บ่กินเด้อพี่น้อง เพราะว่าข้าน้อยเคยกินมาแล้วนะ มันก็เวลาเฮาเอาไปผัดไปหยังไปเฮ็ดแนวกิน มันสิติดคอเฮานะ มันเป็นสารชนิดหนึ่งที่มันติด บัดนี้อันดอกเพิ่นนี่ เห็นบ่ ส่ำนี่แหละพี่น้อง กำลังแซ่บนี่ เห็นบ่ งาม ดอกเพิ่นสิงามเด้อบัดนี้ ดอกมันเป็นสีเหลืองเด้อพี่น้อง ถ้าเบิ่งเด้อบัดนี้ เดือนหน้านี่ละเพิ่นก็สิบานแล้วนะ เพิ่นกำลังบานพี่น้อง เนี่ย ก็เตือนจากใจจริงแล้วเนาะพี่น้อง เฮาก็เห็นคนเอาลงคลิปหลายเนาะ ก็อย่าพากันไปโมเมนต์ หรือว่าอยากทดลองเด้อพี่น้อง เพราะว่าข้าน้อยก็ทดลองกินมาแล้วล่ะ มันแซ่บอยู่ ทั้งแซ่บน่ะ แต่ว่ามันมีสาร บัดนี้เฮาอยากก็นั่นล่ะ เอาไปเฮ็ดเบิ่งเอา เอาพอได้เซาอยาก ก็เอาไปแช่น้ำ คือบอกเลยพี่น้อง แช่น้ำจัก 3 ชั่วโมง แช่น้ำใส่เกลือหน่อยๆ มันก็สิบ่ติดคอเฮายามเฮาไปเฮ็ดกินพี่น้อง นี่แหละ คลิปนี้ก็มีส่ำนี้แหละพี่น้อง ที่ถ่ายให้เบิ่ง มันงามหลายพี่น้อง คลิปนี้ก็ข้าน้อยก็สวัสดีค่ะ บาย พ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ